Now it's real simple. Poncho, bet that up, man. If you off that, it means you don't mess with it. But if you love that, it means you mess with it. No manches.
สวัสดีครับพบผม ที ซี แบมใน Travel Report นะฮะ วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ลาน่าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ มาดูศึกชิงแชมป์ระดับประเทศนะครับผม โดยช้าง Road to El Clasico นั่นเองนะครับผม เป็นศึกฟุตบอลแบบ สี่ คนครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับผม และทีมที่ชนะนะครับสามารถไปดู El Clasico นะฮะเป็นแมตช์ที่ทุกคนรอคอยนะฮะ ระหว่างเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนานะฮะที่ประเทศสเปนเลยครับผม โอ้โหบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนะฮะและทีมไหนจะเป็นทีมชนะตามผมมาเลยครับ
Being broke, I'm off that. Hanging on the block, I'm off that. We base blow, I'm off that. Stop cop go, I'm off that. Ducking D Ts, I'm off that. B Ts, uh-huh. P Ts, uh-huh. Pink Pony, uh-huh. Scarlets, Tootsies, I love that.
บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัด ในนามของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มช้าง จัดกิจกรรมช้าง Road to El Clasico ชิงแชมป์เหนือแชมป์ระดับประเทศ บินลัดฟ้าสู่สเปน ชมเกมประวัติศาสตร์ El Clasico โดยมีคุณสรกิจลัทธิธรรม ผู้จัดการฝ่ายการตลาดกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มช้าง และคุณสุรพล อุทินทุ กรรมการบริหารบริษัทไทยเบเวอเรจพร้อมด้วยแฟนฟุตบอลมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
ช้างทำแคมเปญตรงนี้นะครับ เพื่อ แนวคิดมาภายใต้แคมเปญชีวิตของเราใช้ช้างนะครับหรือ Live Like You Mean It เราอยากให้ผู้บริโภคนะครับ คนรุ่นใหม่เนี่ยกล้าคิดกล้าทำนะครับ ออกมาแสดงฝีเท้าออกมาโชว์ของนะครับ เพราะนี่คือเวทีของคุณนะครับ วันนี้เราก็ได้สองทีมซุปเปอร์แชมป์แชมป์เหนือแชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ แคมเปญตรงนี้เราก็คงคิดว่าเราจะทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราอยากจะให้คนรุ่นใหม่นะครับ พัฒนาแนวคิดนะครับ แทนที่จะเข้าไปหายาเสพติดนะครับ ก็ได้ออกมา ออกกำลังกายนะครับเตะฟุตบอลนะครับ แล้วก็ อยากจะพัฒนาวงการฟุตบอลของเมืองไทยด้วยนะครับจริงๆแล้วช้างก็สปอนเซอร์หลายทีมนะครับรวมถึงทีมชาติไทยด้วยนะครับ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งในแคมเปญที่เราเรียกว่าช้าง Road to El Clasico ครับ
I'm off that, but I love that. Cognac, I'm off that. Champagne, I'm off that.
บรรยากาศภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เช่น การแข่งขันฟุตบอลดารา โดยมีศิลปินแนวหน้าของประเทศมาร่วมงานกันอย่างมากมาย
Freedom, I love that. Plastic women, I'm off that.
รวมถึงการแข่งขันฟุตบอลระหว่างสื่อมวลชนกับทีมดาราอีกด้วย
Women, I love that. Bad business, I'm off that.
และฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศในศึก Road to El Clasico ศึกฟุตบอล สี่ คนที่แข่งมามากกว่า ห้า ภาค เพื่อหาผู้ชนะไปร่วมชมศึก El Clasico ระหว่าง ราชันชุดขาว และเจ้าบุญทุ่มแห่งสเปนถึงประเทศสเปน
Dirty money, I'm off that.
โดยผู้ชนะในรุ่นเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีได้แก่ ทีม ทู ทู Stadium
Dirty money, I'm off Cleaning money, I'm
ส่วนทีมของประชาชนทั่วไปได้แก่ ทีม V Shield ซึ่งจะได้ร่วมบินไปชมแมตช์ประวัติศาสตร์ในเกมฟุตบอลลาลิกาสเปนระหว่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้
I'm off that, but I love that. I'm off that, but I love that. I'm off that, but I love that. I'm off that, but I love that.
ภายหลังจากเสร็จการแข่งขัน ยังมีบรรยากาศสุดผ่อนคลายจากศิลปินนักร้องอย่างวงไมล์และ Slot Machine มาร่วมสร้างความสนุกสนานให้บรรยากาศในงานวันนี้อีกด้วย
I'm off that, but I love that. I'm off that, but I love that. I'm off that, but I love that.
ก็ดีใจสุดๆนะครับที่ทำได้แล้วก็ได้ไปประเทศสเปนด้วยครับ
เรียกได้ว่าฝันเป็นจริงเลยไหม
ก็เราเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆอะครับ แล้วเราก็เพิ่งจะมาซ้อมกันได้เพราะต่างคนก็ต่างเรียนครับ
เราชนะเท่าไหร่ฮะ
สามศูนย์
สามศูนย์
พวกผมทุกคนขอขอบคุณช้างที่สนับสนุนและส่งเสริมให้พวกผมได้ไปประเทศสเปนกันนะครับ
ชีวิตของเราใช้ซะ เย้
ตอนนี้รู้สึกดีใจนะครับเพราะครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกผมห้าคน
ครับ ครับ
มันเป็นเกมที่บาร์ซ่ามาดริดมันเป็นบิ๊กแมตช์ของระดับระดับโลก
อ่าฮะ
ถ้าเราได้ไปดูในจุดๆนั้นนะขนคงจะลุกอะครับผม ชีวิตของเราใช้ซะ
ชีวิตของเราใช้ซะเฮ้
Getting money, I love that.